อ่ะเอาเต็มที่เลยข้าวตอก นี่เราต้องสละไปหนึ่งตัว ให้ลูกชายล่ะอืม ไส้ไม่หยุด ไส้ไม่ออกบักหลาบ่หยุดอืมอืมปากปากต้องออกอืม อืมคันแขวมันเด้ อืม อืมฮึ เอาเลยเอาเลยอืม เขาเจ็บไหมน่ะเขาตอก อืม อืม พยายาม ถ้าอย่างนี้ไม่ ไม่อยู่ทุกคน วันแรก อืมไปไปต่อ นี่มีต่อยกสองยังยังไม่ละ ยัง อืม เอาตอกตอก โอ้ยเร็วๆเนี่ยโอ้ย สไลด์
มือสไลด์
สไลด์เลยมืนมืนมืนอืมยังมาหลอดอ่ะยังเห็นได้มันแขวอืม มันลื่นทุกคนมันลื่นอ๋ออ๋อพ่อใหญ่พ่อใหญ่กวนอ๋ออ๋อพ่อใหญ่กวน อ๋อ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  นี่เล่นเล่น